นี่เธอ มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคะ ปีพ.ศ. อะไรแล้วคะ มันยังไม่หมดความคิดแบบนี้สักทีเนาะ ความคิดแบบนี้มันยังไม่หมดไปสักที เมื่อไหร่จะฉลาดกันสักที กับความคิดที่ว่ากินชูรสแล้วผมจะร่วง ฉันไม่เชื่อค่ะว่ากินชูรสแล้วผมจะร่วง ฉันไม่เชื่อ ฉันค้าน ฉันค้านเด็ดขาด คนผมจะร่วง คนผมจะบาง มันเกิดจากกรรมพันธุ์ มันเกิดจากการใช้ชีวิต อาทิเช่น ทำสีผมเยอะ ผมก็ร่วงได้ แพ้นั่นแพ้นู่นแพ้นี่ ผมก็ร่วง ผมก็บางได้ แต่เธอจะมาโทษผงชูรสว่าผงชูรสเนี่ย กินแล้วทำให้ผมร่วงเนี่ย อันนี้ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้ากินผงชูรสแล้วทำให้ผมร่วงเนี่ย หมอยอ่ะมันก็ต้องร่วงด้วยสิ อันเนี้ยหมอยมันไม่ร่วงอะเธอ แสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว มีบ้านใครครัวเรือนไหนบ้างคะ ทำอาหารแล้วไม่ใส่ผงชูรส มี ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มี ไม่ใช่ไม่มี เพราะบางคนน่ะมันแพ้ผงชูรส เขาจึงทำอาหารแล้วไม่ใส่ผงชูรส ไม่กินผงชูรส แต่จะมาดราม่าว่ากินผงชูรสทำให้ผมร่วงผมบาง อันนี้ฉันเถียงไม่จริง ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ เพราะฉันไม่เชื่อ เพราะฉันไม่เชื่อ เพราะหมอยฉันน่ะมันไม่ร่วงไง เข้าใจไหม เพราะหมอยฉันมันไม่ร่วง เพราะทุกวันนี้ยังตัดแต่งทรงหมอยอยู่เลยค่ะ ให้เป็นรูป ให้เป็นทรง ให้มันสวย ให้มันงาม จะมาดราม่า เธอจะไปโทษผงชูรสได้ยังไงว่ากินแล้วผมมันร่วง ต้องโทษตัวเองมากกว่าว่าใช้ชีวิตยังไง ถึงผมถึงบาง ผมถึงร่วงนะคะ ถ้ากินนะผงชูรสอะแล้วผมมันร่วง หมอยต้องร่วงด้วยจ้า